ชื่อหลาน เราก็ไม่มีบุญวาสนาต่อกันหรอก พ่อเจ้าเป็นถึงข้าบดีใหญ่ส่วนตัวข้าเป็นแค่ชาวนา ข้าไปละ แล้วพี่จะไปไหนเนี่ย เราก็ไปทำบุญทำกรรมข้าแหละจะไปกับข้ามันล่ากาเสียงไม้ <laughs> ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
ครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องตะพุทธพือ Channel นะครับ วันนี้ก็ได้มาอยู่กับอเล็กนะครับอเล็กดอกคำใต้นะครับอเล็กเป็นนักเขาเรียกอะไรนักพากย์พันธมิตรนะฮะ
เชิญพบกับอาเล็กดอกคำใต้ได้เลยครับผม
โอเค วันนี้อเล็กมาบ้านศรีสะเกษนะ เจ้าของไอ้ช่องเนี้ยมันเป็นหลานอเล็กไงเป็นหลานแฟนอเล็กอเล็กก็บอกอาหลองก็แหละนะอาหลองสุดขีดแล้วก็ต้องมาอยู่ศรีสะเกษไงฉลองภักดีวิจิตร <laughs> อเล็กก็เป็นอีกคนหนึ่ง
ครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
ครับผม
อินทรีให้เสียงภาษาไทยนั่น ตั้งแต่รุ่นนั้นมาเลยแหละนะ
ครับผม
ก็อเล็กเป็นนักพากย์ที่เป็นพากย์สายสายอะไรสายฮา
ครับ
อะไรจะเป็นนักพากย์ตัวล้อมไม่ใช่พระองค์พระเอกนู่นเนี่ยไม่เคยพากย์หรอกพากย์ตัวขำๆนี่ฮาเรื่อยเฉอยมา อยู่พันธมิตรมาสมัยก่อนพากย์กลางโปงกลางแปลงนี่นู่นนั่นมาแล้วก็มา adapt ตัวมาเข้ามาพากย์หนังอัดเสียงมาพากย์พันธมิตรเออมาพากย์อินทรีก่อน อินทรีแล้วมาพันธมิตรอยู่พันธมิตรมาเกือบยี่สิบปีอะ อยู่พันธมิตรก็ได้บ้านได้รถได้ส่งลูกจบ <laughs> ปอตีนะเออ
อ่า
ไอ้ตมาหากินกันเนี่ยลูกเอ้ยมันในนั่นหมดแหละ
ครับผม
มันต้องโอเคกันแหละนะตั้งใจทำมาหากินวันนี้ก็มาบ้านศรีสะเกษไง
ครับผม
มาบ้านเนี่ยเป็นเขาเป็นน้าเหรอ ได้น้าเจ้านาเข้ามา
<laughs> ได้นะ
ไปไปทำเขาไปทำงานอะไรนะเป็นพยาบาลอยู่แถวอ้อมน้อย
ครับผม
คุณเล็กก็ไปยังไงก็ไม่รู้ว่าสอยมาซะเรียบร้อยไป ทีนี้ก็เลยต้องมาเนี่ยบ้านเบิร์ดมาปลูกอยู่ศรีสะเกษชอบ
ชอบ
แหมศรีสะเกษ
ครับ
คนดีมีน้ำใจจริงๆเนี่ยก็นั่งกินกันบ้านๆสนุกขำมากันเรื่อยนะเดี๋ยวนี้จะให้นาเขาไปที่บ้านเล็กแล้วที่อัมพวา
นี่ ครับ ครับ
เดี๋ยวว่างๆพวกเราไปเที่ยวกัน
ครับผม
ดีใจนะครับที่ได้เจอกันเออถ้าไม่เจอแล้วก็เดี๋ยวไปหากันอาซิง เฮ้ยเดี๋ยวจะพาไปดูเฮ้ยจะไหวหรือไม่ใช่นะระวังให้ดีอืมแล้วไปกันนะอย่าลืมไปเที่ยวอัมพวากันเดี๋ยวไปพบกันที่นั่นเนี่ยให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตรโอเคนะตลกตอแหลไปเรื่องนะนักพากย์ <laughs> ดีใจมาศรีสะเกษได้มาเปิดตัวกันหลานดูกันนะช่องนี้อะไรนะอะไร channel
ตะพึดตะพือ Channel
ตะพึดตะพือบึ้นบื้อ ตะพุตะพือบึ้นบื้ออะไรลูกเออ
อ่าอ่า
ขำขำ
ถ้าสมมติว่าอ่ะ
ยังไง
ฉากเปิดตัวพระเอกแบบหล่อๆหน่อย
ทุยไม่เคยบ้าเนี่ย
จะเปิด
ได้ เออ ชื่อหลาน เราก็ไม่มีบุญวาสนาต่อกันหรอก พ่อเจ้าเป็นถึงข้าบดีใหญ่ส่วนตัวข้าเป็นแค่ชาวนา ข้าไปละ แล้วพี่จะไปไหนเนี่ย เราก็ไปทำบุญทำกรรมข้าแหละจะไปกับข้ามันล่ากล้าเสี่ยงไหม กับโปรแกรมแปลเล็กได้หมดนะเล็กได้กระล่อนนะโคตรๆนะบ่อยรู้ก่อน
ครับผม เออ
คบยากนะเว้ย โอเคตะพุตะพือฉะนั้นวันนี้ อี พี หนึ่งเอาแค่นี้ก่อน
ครับผม
แล้วเดี๋ยวจะให้เออนาวมันไปนู่นแหละลูกไปบ้านเล็กที่อัมพวาเดี๋ยวไปดู
ครับผม
ไปดูอาณาจักรขอเล็กที่อัมพวาแล้วกันว่าคือ
ครับผม
อะไรภาคหนังนู่นนู่นนี่นั่นนั่นเรียนที่ไหนที่ไหนเดี๋ยวไป
ครับผม
ไปเอารายละเอียดที่นั่นว่าเล็กต้องเออยังไงเป็นนักพากย์อะไรยังไงนี่ไม่เคยให้สัมภาษณ์ใครเยอะนะ
ครับ
บอยรู้ก่อนนี่คือหลานก็โอเคถ้าติดตามช่องนี้เดี๋ยว ติดตามเรื่องราวพันธมิตรเรื่องราวอะไรในวงการพากย์หนังเดี๋ยวจะเอาให้ดู
ครับ
อยากจะฟังเสียงใครอยากจะอะไรเดี๋ยวจะเอามาให้นะ
ครับผม
เอาหลานมาเดี๋ยวแปลพวามันต้องไปวันนี้เล็กมาสีเกตแล้วก็แปลพวาไปคุยกัน ไปดูอาณาจักรอเล็กว่าเออแก่ตัวแล้วอเล็กควรจะทำอะไรยังไงนู่นนี่นู่นนั่นอ่ะมา
ครับผม
โอเคครับคลิปเดียวแค่นี้ก่อนสวัสดีทุกคนกิ๊บกิ๊บแก๊บ
ครับผม
โอเคนะให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตรเนี่ย เอาเมา
ขอบคุณอเล็กมากครับผมครับ
โอเค
สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับก็อยากดูต่อก็กดติดตามช่องไว้นะครับเดี๋ยวว่างๆนะครับผมก็จะไปเที่ยวอัมพวานะครับไปที่บ้านอเล็กเลยครับผม
เล็ก ไปกัน
ไปดูใน อี พี ต่อไป อีพีนี้
ใครว่างใครว่างใครไป
ครับก็ต้องรอว่างงานว่างการก่อนนะครับถึงจะได้ไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
กึบกึบ
<laughs>